โอ้5 4 3 2 1โอ้ประตูเปิดแล้วเว้ย เย้ เฮ้ย เกมที่อุตส่าห์รอตั้งแต่นี่ โอ้ใจในที่สุดก็โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องขอเปิดตัวก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผมบอมบี AKA bghxst เองนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Battle Tycoon นะ ซึ่งเกมนี้ผมรอมาตั้งแต่ ตีวันตี 3ตี 2ได้นะ ผมเข้าเกมมารอเลย และตอนนี้เราก็เข้าได้
Welcome to Anime Battle Tycoon.
แล้ว ซึ่งผมน่าจะเลือกเล่นเป็นนารูโตะ หรือนารูโตะนั่นเอง ซึ่งเกมนี้มันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเกม Tycoon ผสมกับเกมพวก simulator นะ เปิดไข่เลยแบบนี้ ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ผมเคยเห็น โอ้เราต้องเรียกนารูโตะไปไงเนี่ย ดูประกอบเลยเนาะ ไป เนี่ยเปิบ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 โอ้ม770แล้ว แต่ว่านี่ building 2นี่เป็น spawn เหรอ ไม่ ของตกแต่งอ่ะนี่ไง spawn อ๋อ spawn 4อ๋อ เฮ้ย โอเคเรามาแล้วตอนนี้ ในการหลุดครั้งแรกของเรา ครั้งแรกเกมเข้าไม่ได้โอ้ดีนะ save ยังอยู่จี้คิดว่า save จะหายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวต้องรอมันเกิดใหม่อีก ผมว่าเกมนี้จะดังนะ เกมที่แบบว่า Tycoon รู้สึกเห็นแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วอ่ะแบบภาพอะไรมันดูลื่นตาทุกอย่างมันดูลื่นตาเฮ้ยมีต่อยด้วย ตอนนี้มีต่อยด้วยจี้ เฮ้ยเฮ้ยเรามีอันนี้อะไรเอ่ย shop อัปเกรดอ๋อสามารถอัปเกรดได้โอ้ส่วนอันนี้ก็ Verify Account Unlock Speed เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องก็ได้นะ โอ้นี่ไงโอ้โหกดวิ่งเฉยๆไม่ได้ต้อง dash ก่อน Join Group Daily Chest Claim ได้500บวก25 gem ส่วนนี้อะไรเอ่ย Prism อ๋อนี่เปิดกล่อง หมายความว่าไง ทีละ 1,000 เยนเนาะส่วนนี้ก็ทีละ116 169 Robux จริงๆมันมี teleport ด้วยนะไหนไปteleport ไป ต้องการ2ฮีโร่ก็คือต้องประมาณ 2,000 นะพันเดี๋ยวเรากลับไป tele กลับไป Tycoon yes yes เช่นใกล้ๆมันต้องตัดด้วย ไอ้ อ๋อประมาณนี้เราจะเดิน วิ่งไม่ได้เหรอ dash ก็ไม่ได้โอเค แล้ว building 3ปึ๊บนี่ spawn แล้วต้องฟาร์มตังก่อนนะมันเล่น Tycoon นะ อ๋อมีชั้น2โอเคตังหมดแล้ว ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น ที่ปกป้อง โอเคโอ้กาละคาชิอะไรก็มาจี้ อิโนะซาสุกะเอ้ยซากุระไอ้เหี้ยซาสุกะไอ้เหี้ย <laughs> ซาสึเกะบวกกับซากุระเป็นซาสุกะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บตังค์ 1,000 ไปสุ่มดีกว่านะเก็บตังค์สัก 2,000 สิเราได้ไปโลกอื่นได้ด้วย โอเคตอนนี้เราได้ 2,000 แล้วอะ ได้ละ เปิด2ครั้งกด E ครั้งที่1แล้วตัวอะไรกีนิว กีนิวใช่ปะเนี่ยมันมีตู้เดียวเหรอ มีตู้เดียวของมันตู้เดียวเหรอ ได้กีนิว2ตัวใช่กีนิวปะไม่ใช่ดิหน่วยว่ากีนิว ใช่ตัวกีนิวโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ อ๋อมี reward อ๋อมีเป็นโวโวโวเลยจะปลดล็อกเป็นโวโอเค น่าจะเปลี่ยนจากการฟาร์มอันนี้เป็นทำ tycoon ใช่ไหมแล้วปลดล็อกเป็นโวงั้นเดี๋ยวเราไปอันนี้เลย อ๋อสองฮีโร่ เดี๋ยว สองฮีโร่ใช่ไหมหมายถึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปตีอะไรเรามีตัวนี้นะ เราจะไปตีอะไร โอ้ย นี่มันกินนิ้วนี่หว่า อ๋อนี่หรือเปล่า โอ้ โอ้มีทรัง ตี บัง โอเคไปโอ้เรามีแล้วตีมัน ปาดับไป การมันหน่วยกินนิ้วของฉัน ปิ้ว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  ฮึบ ปลดล็อก บักเลย อ๋อ เอากันอ๋อเราต้องกดตีนี่เอง ตี แล้วก็คลิกซ้ายคลิกซ้ายอ๋อเลยเป็นปลา โอ้อย่างนี้นี่เองจีกับตันเราอีก2ตัว เดี๋ยวซื้อปิดนี่เอาไปซื้อนี่สปอนเพื่อให้เราได้เงินที่รวดเร็วมากขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องไปฟาร์มต่อแต่จริงๆเราสามารถซื้อได้แล้วยังเอ่ย ถ้าเกิดไม่อยากจะใช้ 40,000เนาะ 40,000นะเดี๋ยวเราปลดล็อกอันนี้คนนี้คนต่อไปน่าจะเป็นเดกุนะเดกุ จะเป็นเดกุใช่ไหมเพราะส่งผมคุ้นมากผมนี้มีแค่เดกุหรือเปล่านะ ไหนเราไปไหนไหนไหนที่ฟาร์มอยู่ไหนแล้ว เราไปฟาร์มก่อนเพื่อให้ได้ นี้ที่รวดเร็วมากขึ้น จริงๆเราสามารถอัปเกรดได้ไหมเอ่ยไม่ใช่สิ เพชรนี่ใช้ทำอะไรแล้ว เดี๋ยวช่างมันก่อนเราต้องไปตี G shape ตัวเดียวนะเพราะ2ตัวไม่ไหวจริงๆบอกเลย ไอ้3ตัวไม่ไหวจริงๆแค่ตัวเดียวก็ยากละ ต้องใช้สเต็ปนิดนึง พอตีเราแรงมากเลย ราซึกัน ไม่ตายแล้วโอ้โหเซลล์ดินนี่ไม่เข้าเลย เกิดบ่อเลยแล้วกัน เดี๋ยว teleport ไปบ้านตัวเองก็ได้นะ yes เจมถึง105นี่ไงนี่ไง คริสแชมเปี้ยน XP เราเอาเงินไปก่อนก็ได้นะบวกเงินไปไม่ใช่บวกคนทำงาน ไปตัง88แล้วจี้ ยิ่งเดี๋ยวเราอัพเกรดไปก่อนเลยนะ โอ้มันจะเอาไปอัพเกรดแพลนซี่ ก็เหลือด้านขวา เราจะได้เงินสุ่มเยอะๆ โอเคตรงนี้เราน่าจะอัพเกรดหมดแล้วไหม ชิมิชิมิเฮ้ยยังไม่หมดเหลือตรงนี้อันนึง ทีระยะก็มาแล้ว โอ้นารุโตะล่างเขาเรียกอะไรเฮ้ยมาดาระ จี้เลยมาดาระก็มา สปอนอันสุดท้าย 4,300 โอเค เปไปเลย นี่ โอเคโอจิโอโรก็มาแล้ว พยายามจะพูดไม่ผิดจะพูดชื่อไม่ผิดโอเคลูฟอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้งถ้ารุ่นที่4ประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะ แล้วเอาอันอื่นให้เต็ม แล้วก็ เหลือ 5,000 โอเค แล้วเราไป เหลือ 2,000 สุ่มสัก2 ครั้งหาตัวดีอ่ะ กีนิว ตี auto นะอ๋อกด auto ได้ มันผสมให้ทีเยอะเลยนี่หว่าโอเคเดี๋ยว มันหมด อีฟิกออ ยิ่งเดี๋ยวเราเอา ไม่มี แต่พวกนี้ก็นี่ มันทำอะไรได้ อัปเกรดไม่ได้ใช้อัปเกรดไม่ได้เลย ไปเราไปตีต่อเฮ้ยมีคนเติมบักซื้อแล้วตี ไหน ทางตีอยู่ไหน อยู่นี่ ไป เหลือ2 ตัวเท่านั้น เดี๋ยวตีทีละตัวเลยก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ากด E ล็อกได้ด้วยจี้ โอ้ถือว่าทำดีอยู่นะโอ้มีระบบล็อกด้วย ลาเซน ตายภาษาโอ้โว้โว้โว้ เฮ้ยเฮ้ยมีคนตีบอสอยู่ด้วย ฟรีเซอร์ เก่งนะแก ให้ทุกคนช่วยกันตีบอส เฮ้ย เฮ้ยหมายความว่าไงอ่ะ ทำไมอยู่ๆมัน เลื่อนรีวะ เฮ้ยแปลกๆละ นี่ไง Tycoon เราอยู่นี่ เอามาตังมา 25,000ตี นี่ โอเคเดี๋ยวน่าจะทำ quest ได้เสร็จแล้วก็ตีบอส เปิดกล่อง โอเคตอนนี้เราน่าจะเสร็จแล้วมั้ย Complete the Tycoon motherfucker มีปุ่มอันไหนให้เราใช้ได้ใช่ไหม ตี โอเคน่าจะครบแล้ว ทีนี้เราก็ไป สุ่มกันโอ้ย โอ้ได้50 gem แล้ว นี่เลยนี่ auto legendary เราสุ่ม150 ครั้งประมาณ150,000ใช่แหละ stop โอ้ได้ epic มาแล้ว เวจิตาอุ้ยได้ epic 2ตัว โอเคที่เหลือเกลือน โอ้ยได้พิกโกโลมาด้วย โอ้เราสุ่มได้20ตัวแล้ว โอ้ได้หัวหน้ากีนิวมาแล้ว สุ่มยับยับบอกเลย20,000สุ่ม10 ครั้ง ประมาณ40ตัว อ๋อใช่นี่วะ โอเคเดี๋ยวเราน่าจะปลดล็อกอันนี้มาเยอะเลยขาดแค่โกคูตัวเดียว โอเคมา เราไปหาตังค์40,000กันเถอะ ทุกคนตังค์เรา40,000แล้วยังไม่ที เราเหลือ40,000แล้ว เฮ้ยโอ้40,000แล้วจังหวะนี้คือตัวอะไร เอารูฟี่ดีกว่า รูฟี่เอ้ยไม่ใช่ ทัฟฟี่ แพงสีเขียวไม่ใช่ปึ้ม อ๋อตอนนี้เราปลดล็อกด่านถัดไปแล้วโอเคมา ได้เวลา tele ไปยัง ด่านถัดเอ้ยต้องเริ่มต้น Tycoon ใหม่เหรอ เริ่มต้น Tycoon ใหม่ด้วย โอเคไป100อ๋อของ นารูโต้ โอ้ว้าว อ๋อเป็นที่ตีแต่ Tycoon จะมีอันเดียวอ๋อ อย่างนี้นี่เองอันนี้ก็เป็นบอสอ๋อ อาคาอิยุท ตอนนี้ก็ต้องการ3 กิโลคือเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆอ๋อ ตีเข้าใจแล้วเดี๋ยวแค่แบบเก็บตัวแล้วก็สุ่มกับมันมีตู้สุ่มไหมน่ามีสินี่ไงนี่5,000อ๋อ ไอ้ ไดรี โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เราอัปเดตมาใหม่แล้วส่วนพี่ก็จะไปซุ่มฟาร์มด้วยนะครับ เอาสำหรับวันนี้ผมบอมบี AKA bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยให้พี่บอมถึง 1,000 sub ไวๆนะ จะได้ปลดล็อกการสร้างได้ ส่วนนี้บายจ้า